มาโต้ไปเล่นแบบนั้นกัน ตำรวจโต้โต้เดี๋ยวพี่จอยไป เรนโบว์เฟนหรือตำรวจตด เอาล่ะ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยไอ้สีฟ้าดำๆเนี่ยคือเรนโบว์เฟน ไอ้ที่มันน้ำลายยืดอยู่เนี่ยมันคือเรนโบว์เฟนไอ้ที่มันเป็นตำรวจอยู่เนี่ยเองก็รู้กันดีว่ามันเป็นตำรวจเอาไหน
เอาตำรวจตบ
เกใจพี่มาเลย ตำรวจตดมันก็จอก ไปกันโต้ไปกัน เอาสีแดงนั่นโต้ โต้เขียววิญญาณ สีสีฟ้า ไปกัน พี่ไปละ ไม่เห็นเราจริงดีเลย ไปละไปแล้วครับ
พี่เราด้วยดิโห หนูไม่เล่นแล้ว
ได้ยังไง
นี่หนูกำลังไป
มาแล้วนี่โต้กูตัวสูงกว่ามึงว่ะ ไปกันเถอะ
ยังขึ้นบันไดไม่ได้เลย
ไปแล้ว ปึ๊บโอ้ยล่วงเกมกระจอกเลย ฮึบ ฮึบอ่ะ
เกมไม่ได้กระจอก
โอ้เกมกระจอกแยะ
พี่โอไม่ได้ลงลงลง
ฮึบ เกมกระจอก
เนี่ยขนาดหนูขึ้นได้เลย
เอ๊ะ
เนี่ยหนูขึ้นได้เลย
ฮึบ ฮึบเนี่ยแต่กูก็ยังขึ้นได้เลยเนี่ยเต้า
แต่แต่ว่าพี่ขึ้นไม่ได้
อ่ะก็พี่ทำได้ไง ไปโต้กดปุ่มกัน ฮึบ ฮึบอ๋อเกมกระจอกเนี่ย กดยังไงวะ
เฮ้ยตายพี่เกมกระจอก
ไหนหมูเกมไม่กระจอกวะ ปุ่มแม่งเลย เออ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  โอเกม เกมกระจอก โอ้เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง ก็ตัดเหม็นเหม็นว่าเอาเยอะ
หนู
เห็นไหมล่ะ
ไม่อยู่
เดิน กำลังเข้าไปแป๊บนึง ที่เริ่มใหม่หมด ใครมันตดไว้ต้องมึงตดเหรอ ปล่อย เป็นแบบไหม
เอาจริงอ่ะ แบบนี้ ต่อยนะ
เลยเหี้ยโอ้ แล้วมึงจะไปรู้อะไรเพื่อ เรียนโบเฟนไหมล่ะ เอาไหมล่ะ หรือว่าหรือว่าแมปอันนี้ ให้เลือกว่าเล่นแมปเรนโบว์เฟนหรือว่าเล่นแมปงัดหรือว่าเล่นแมปต่อยแต่ต่อยแล้วยกน้ำหนักแล้วทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เอาล่ะ อันนี้นะใจพี่หมานะโต โอ้
ไม่ค่ะ
เฉย ไอ้น้ำแม่
โอเค
แต่บ้าเจน โอ้ยกูโดนต่อย โอเค อย่าครับพี่ผมขอร้องครับพี่ อย่าครับพี่พี่พี่อย่าทำผม อย่าทำผม ผมเก่งอย่างละเกิน เฮ้ยเหี้ยเป็นเพลง เฮ้ยต่อยกูของมึงมานี่เออ อาตาใจกูมาช่วยด้วย เอ้ยเกมโอ้ย
จ้ะ
กดจอยกูมาเฮ้ยเดี๋ยวกูต่อยมึงแน่ ก็มาไอ้สัตว์ก็มาดิเหี้ย มาดิสัตว์นะ มาดิ ว้ายไม่กล้าดิ ทำไมวะ เป็นแอค มือไหนนี่ไงโต้เห็นกูวะ
ไหนแก่
เนี่ยกูกระโดดอยู่เนี่ยถ้าเดินกูก่อนนะ
ไหนไปไหน
อะไรครับ ถ้าเป็นยกน้ำหนักกู ต่อยแม่งอืมอืมแตก
ดูน้ำหนักยังไงเนี่ย
แล้วน่าเห็นไอ้ที่มันเป็นรูปอันนั้นป่ะรูปไอ้ที่ยกน้ำหนักอะเวทโอ๊ย ไอ้เหี้ยนี่กระจอกเอ้ย เนี่ยเห็นไหม มาเปล่า ต่อยต่อย
นี่พี่โอ
กูไม่ได้ต่อย
ม พี่ตายเหรอ
กูไม่ได้ ไอ้โดนตายเนี่ย เป็นแผลไหมล่ะ มึงต่อยมึงได้ปะ ไข่โอ๊ะ ออกละ แบบบล็อกฟุตเวลาต่อ
อืม
เออ
ไปไหน อะไรนะ อะไร
เอาข้าวไปคัดไป